ซีรี่ส์อีสานนิทานก้อม ตอน น้ำท่วมปาก สนับสนุนโดย พอชง เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรและพฤกษชาติ สามสิบสอง ชนิด อยากให้คุณอยู่ทำดีไปนานๆ Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติ เย็นสดชื่น ลดอาการเสียวฟัน ชีวิตมีไว้ให้สดชื่น พีไว้ ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม และหนังศีรษะ ผมไม่มีวันตาย
จุดแจกจาวาสนาบริกิตเจ้าแห่งเก่าเก่ารองเท้าอะไรกันมันเบอร์สามแปดเจสลิมไว้ใช้งานชีวิตราชการโอวิ
โอ้ยเศร้า คือห้องเพี้ยนแบบนี้
เพียงจังไหนเสียงมวนปานนี้สวรรค์ทรงมาโปรดด้วยครับ
ปวดจะห้องอีกเลยเพื่อน ห้องกับเพี้ยนปานนั้นผิดขี้กับพ่อปานนั้น ห้องเลยโดนตีไปหอดพูนปากซอยพุ่นน่ะ
เสียงอีหยังวะไผมันมาเห่ามาหอนอยู่หม่องนี้
เศร้าห้องถอยไอเหลือข่อยลิตนไอเดนเพิ่นดีดกีตาร์นำก็บ่ถูกแล้วนี่
เสียงมวนปานนี้ยังว่าบ่มวนอยู่
จากมวนหม่องใดดอก เมืองควายมันยังทนฟังบ่ได้เลยน่ะ เมืองที่หลังเมืองที่หลังมันแล่นหนีหมดคอกแล้ว
<laughs> ครับเหลือเอ้ยเหลือห้องยังไงควายหนีบัดคอกันนั่นน่ะ
อืมคักจะเหรอ
เอออันสองสาวนี่มาหาสมัยมีหยังบ่นี่
คือจังสี่จะอาย พวกข่อยอ่ะเฮ็ดขนมว่าสิไปขายอยู่ตลาด เลยเฮ็ดข้าวต้มมัดให้พวกอ้ายซิมนี่แหละมึงมึงมึง
อันซอยซิมให้แหน่ว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บว่ามันต้องปรับหม้องใดแหน่
อ้ายลาปากอีกแล้ว อยู่ซื่อๆก็ได้กินข้าวต้มฟรี
ลองชิมมึงลองชิมมึง
สิกินแล้วไหน
อืม
สิชิมแล้วเด้
เออ
เอาอีดีเด้
โอ้ยบักเหลือ ที่ซิมกับฟ้าวซิมน้องเขาก็ถ่าอยู่นี่ลีล่าอยู่หันละ
หยอกหยอกหยอก
เป็นจั่งใดแซ่บอยู่บ่
โอ้โอ้แซ่บ
แซ่บอีหลีติอ้าย
ว้ายจวดจัดเลยนะบักคัก
ไอ้บ่ได้ตัวแมันบ่
บัว
เห็นบ่เฮาบอกแล้วว่าฝีมือซุมเฮาอะสุดยอด ถ้าสั่นไปกันเด้ออ้ายเฮาฟ้าวไปเดี๋ยวคนเบิดก่อน
เอาเก็บไปกินเก็บไปกิน
เอาเดี๋ยวจะเพิ่มไป
มันเสียบอีหลีบ่วะซิมเนี่ย
อุ๊ย
เหลือ
กำลังบอกบอกว่าทัน
โอ้ยแล้วคือมาบอกเขาไป เขาสิไปขายได้นะนะมันสิเฮ็ดบ่ดีได้นี่เพี้ยน
เขายันเขาเสียใจอ่ะ
เหลือ เฮ็ดไหนบัด รถเกลือขวมมั้งหั่น
อุ้ย กูสิคือกูที
ว้ายข้าปากอยู่นี่กันบ่นี่
อืม
บ่กล้าคืนบ่คืนบ่ได้
โอ้ย โอ้ย
เอาเอาเป็นอีหยังล่ะนี่เฮ้อ
โอ้ย ก็เมื่อยแล้ว
หิวข้าวบ่ล่ะ
หิวแล้วเนาะจะว่าสิกินควายได้เป็นตัวแล้ว
เออนี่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 อันนี้ก็ของมัก
อีหยังอีนี่
ลาบหมู
ว้าว
ไอ้เหลือ ใส่อ้ายบอกว่าขนมข้าวต้มของข่อยแซ่บอีหลีอันเด้
เจ้าหูบ่ ลูกค้าอยู่ตลาดกลับมาด่าบ่ข่อยใหญ่เลย
เจ้าว่าขนมเค็มกับเค็มมาตัวว่าแซ่บอ้ายฮูบ่ว่าบ่ข่อยเสียเงินให้ลูกค้าเสียทั้งหน้าแล้วก็เสียใจพร้อม
ทั้งสองคนฟังก่อน บักเหลือเนี่ยมันพยายามสิเอิ้นแล้วแต่เห็นฟ้าวไปกันเอิ้นก็บ่หัน
ไอ้ขอโทษ ไอ้บ่อยากให้พวกเจ้าเสียใจนะ ไอ้ขอโทษเด้อ
หมวยพลอย เจ้าสองคนน่ะอย่าโทษไอ้เหลือเลยคันสิโทษอ่ะโทษโตเจ้าของหั่นล่ะหมวย หมวย อยู่เฮือนบ่หมวย หมวย ข่อยสิมาขอน้ำตาลจักหน่อยแหม อืมสงสัยบ่อยู่แถเลย เอาไว้ใส่ของมันเนาะ เฮ้ย เด้พอแล้วน้ำตาล ดีได้ดีที่เขียนติดไว้ กองก็คือกันเลยก็สั่นแท้เลย ขอจักหน่อยเด้อเดี๋ยวสิเปล่ามาขึ้น พอดีอยู่เพื่อนมันเบิดพอดี ไปแล้วโอ้ยได้แล้วเว้ยน้ำตาลน้ำตาล
ตัวเว้าอีหยังแน่
ก็เมื่อเช้านี่คอยว่าสิเฮ็ดกับข้าวแต่น้ำตาลอยู่เฮือนข่อยมันเบิดข่อยก็เลยว่าสิไปขอน้ำตาลอยู่เฮือนอีหมวยมันแต่บัดไปฮอดอ่ะบ่มีผู้ใดอยู่เฮือนจักคนข่อยก็เลยแอบเข้าไปหยิบเอาเองแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวให้ไอ้จ้อยกินแต่ซ้ำนั่นล่ะไอ้จ้อยก็จ่มให้ข่อยใหญ่เลยว่าเป็นหยังคือเฮ็ดกับข้าวเค็มคักขนาด ข่อยก็เลยลองซิมเบิงก็เลยฮู้ว่าที่ใส่ไปอ่ะมันเป็นเกลือมันแม่นน้ำตาล นี่เบิง
ใส อืม เข้มอีหลีว
นั่น
นี่มวย อันนี้มันเกลือดิมันไม่เป็นน้ำตาล เป็นหยังโตคือเอาเกลือไปใส่กระปุกน้ำตาลฮะ
สงสัยข่อยเทผิดกระปุก ว่าท่านให้เมืองให้แน่ใจก่อน
อัน ไอเหลือ ข่อยขอโทษเด้อที่โยนความผิดให้อ้ายนะ
ขอโทษน้ำเด้ออ้าย ข่อยผิดเองที่บ่รอบคอบ
แต่บักเหลือก็มีส่วนผิดคือกันล่ะ เป็นหยังคือบ่บอกเขาแต่แรก เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยบัดนี้
เออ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  ไอ้กับพี่พี่กันละไอ้ก็ขอโทษ ไอ้ว่าอยากเฮ็ดให้เจ้าสองคนน่ะ เสียใจน่ะ เอาสิ กระสัน เจ้าสองคนนั่น เฮ็ดมาใหม่เนาะจังไดเนี่ยไอ้กระทาซิมคือเก่า
บ่ต้องเฮ็ดมาใหม่ดอก กินให้มันเบิดนี่ล่ะนี่กองอยู่นี่
มึงกินมันวะ
โตนี่ล่ะกินเข้าไปเลยโทษฐาน ไอ้กูคือว่าบอกเขา
อย่ากลืน เอ้ย <laughs> อย่าคายกลืนเข้าไป
กูว่าจะกู
แซ่บบ่บัดนี้แซ่บบ่เป็นได
โว้ยพอก่อนพอก่อนพอแล้วพอแล้วเจ็ดพอกินพอก่อนกูจะเป็นโรคใจตายเจ็ด
เฮ้ย อือ
พอ พอก่อนเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยว
กินให้มันเบิดไปเลย
เดี๋ยวเฮ้ยกูเอาน้ำดื่มสมุนไพรมาส่งมา นี่ เฮ้กินอันนี้ดีกว่ากินแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงแต่คือว่าขันกินข้าวต้มสองสาวนี่เอาต้องร่างกายพังแน่นอนเลยอ่ะ เออ
แม่นตี
เออ
เข้าไปอย่างมันเบิด กินให้มันเบิดมันเลย เป็นหยังคือบ่มักเว้ามักแหงเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ลูกเกียวขมเข้าปากกูวะเจน
รถเกลือนั่นล่ะ